สวัสดีค่ะ อิ่มอุ่นพยากรณ์นี้นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าอะไรที่คุณควรต้องระวังในตอนนี้ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะเจ็ดเหรียญค่ะ วันนี้จะคิดจะทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัดสินใจให้แน่วแน่วางแผนให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อคิดแล้วทำลงมือทำแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า มีอะไรก็แล้วแต่นะ ให้มองไปที่เป้าหมาย และจะรักษาหนทางแห่งความสำเร็จได้ค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะแปดเหรียญค่ะ วันนี้นะต้องบอกว่าอย่าใช้ความคุ้นเคย อย่าทำอะไรด้วยความคุ้นเคย แต่จงทำด้วยความตั้งใจค่ะ และที่สำคัญในวันนี้เรามาระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องขาในนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของจังหวะการเดินนะคะ การก้าวหรือลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ตัวดวงตัวไพ่จะเกิดขึ้นในเวลาที่เรารีบๆอ่าระมัดระมัดระวังเรื่องของตกของหล่น หรืออะไรหล่นใส่เท้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามองจากพลังงานของไพ่ในวันนี้นะ ความตั้งอกตั้งใจอะไรของคุณเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ พลังงานใบถัดมานะคะ ราชินีถือถ้วยไพ่เตือนว่าวันนี้กินข้าวให้ตรงเวลา รักษาเวลาในเรื่องของการบริหารการจัดการชีวิตให้สุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ในระหว่างทางของวันนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาให้ขบคิด แต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ทุกอย่างยังจัดการแล้วก็สามารถที่จะเอาอยู่ได้อย่างแน่นอนนะคะ พลังงานใบถัดมาสิบไม้เท้าค่ะ วันนี้ท้ายสุดอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จแหละ และทุกอย่างคุณก็สามารถประคับประคองมันไปได้ แต่ว่ายังเตือนในเรื่องของสุขภาพขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินการยืน การนั่งหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับขาในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหมอมองอีกอันนึงคือเรื่องของการลื่น การทรงตัวค่ะ และในพลังงานของไพ่ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่หมอมองว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ แล้วก็อาศัยจังหวะเวลานิดนึง เพราะฉะนั้นนะขอให้คุณแบ่งเวลาให้ดีนะคะ แล้วก็รักษาในเรื่องของคุณภาพนะ แล้วรักษาในเรื่องของสุขภาพตัวเองบ้าง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ และพลังงานใบสุดท้ายคือหกดาบค่ะ ท้ายสุดของวันนี้คุณจะถึงเป้าหมายและมีทางออกอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญคือห้ามแรงดันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมอมองว่าปัญหาในสำคัญไม่สุดอะคือในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการเอ่อเรื่องของข้อเท้า เรื่องของขา หรือแม้แต่หลัง หรือแม้แต่ในเรื่องของสายตาระบบฟัน และรวมถึงการเจรจาการสื่อสารด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำอะไรรักษาคุณภาพทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ เพียงแต่ว่ารู้จังหวะรุกและรู้จังหวะถอยค่ะ และรับรองวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้วันนี้นะคะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ขอทุกอย่างแบบราบรื่นดีๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อะไรที่ไพ่เตือนนะคะ อย่าลืมนำไปปรับ แล้วก็อย่าลืมไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าสะกิดเตือนใจเรานะคะ เพื่อที่ทุกอย่างวันนี้ของเราจะได้ไปถึงความสำเร็จได้ตามที่ต้องการค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าของอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ